เป็นเกี่ยวกับโควิดเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอินไปกับมันแล้วก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวไปกับหนังเลยนะคือมึงอยากจะไปบ้านใครอยากจะไปเอารถใครก็เอาได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่มึงเป็นโรคเนี่ยแอดแอดเดี๋ยวจะส่งทหารไปที่บ้านมึง เพื่อนๆทุกคนที่ชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆนะกดสั่นกระดิ่งไว้เลย สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับก็เป็นรายการที่ดูหนังนอกกระแสหนุนๆที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจผมจะไปดูมากเลยเพื่อนฟังครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลกนะครับผมซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับไม่ใช่หนังนอกกระแสนะครับหนังในกระแสนี่แหละครับผมซึ่งเรื่องย่อคร่าวๆเนี่ยก็เกี่ยวกับโลกดิสโทเปียนะครับในโลกอนาคตที่ไวรัสโควิดเนี่ยมันพัฒนาตัวเองจนทำลายล้างโลกจนมีคนตายไปเนี่ยเกือบ110ล้านคนเลยนะครับแล้วก็หาทางรักษาไม่ได้จนทำให้รัฐบาลเองเนี่ยต้องออกมาตรการขั้นเด็ดขาดให้ทุกคนเนี่ยล็อกดาวน์และห้ามออกนอกบ้านใครฝ่าฝืนยิงทิ้งอย่างเดียวนะครับผมสถานการณ์เนี่ยมันโหดมากเลยนะครับซึ่งจริงๆโควิด
ครับ
23 เนี่ย มันก็คล้ายๆอยากจะบอกปีนะ อาจจะบอกถึงปี 2023 ก็เหมือนตอนนี้ที่เราโดนไวรัสโควิด -19 อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ซึ่งเหมือนหนังแม่งก็พยายามจะทำเรื่องในอนาคตอีกไม่นานนี้นะคงแบบทำเหมือนว่าทำนายว่าแบบถ้าโควิดมันรักษาไม่ได้และเชื้อไวรัสมันพัฒนาตัวเองเนี่ยโลกไม่อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็อันนี้คือเรื่องย่อคร่าวๆนะครับผมและหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ หนังเรื่องนี้นะพอพูดว่ามันเป็นเกี่ยวกับโควิดเนี่ยในตอนที่ผมดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอินไปกับมันแล้วก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวไปกับหนังเลยนะตอนที่ตัวละครในหนังมันไอ <coughs> เนี่ยคือแม่งผมกลัวเลยอะผมรู้สึกว่าผมรีบเอามือแบบปิดหน้าแบบรีบลูดหน้ากากให้แม่งแน่นๆเลยคือมันสร้างความรู้สึกร่วมไปกับคนดูได้ขนาดนั้นเลยนะแต่ตัวหนังเนี่ย ถ้าใครที่ได้ดูตัวอย่างแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้แม่งเป็นหนังวิทยาศาสตร์ที่มันจะพูดถึงการรักษาการพยายามเอาตัวรอดในยุคดิสโทเปียหรือเปล่า คือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะมันกลายเป็น หนังเนี่ยมันวางฟอร์มตัวเองให้กลายเป็นหนังรักนะแล้วก็พูดถึงโลกที่เหมือนแบบไม่มีทางรักษาได้แล้วอะ มันไม่ใช่โลกที่เหมือนแบบทางสาธารณสุขทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขหาวัคซีนแต่มันเหมือนกับว่า
อืม
โลกของในหนังอะมันเลยขั้นตอนนั้นมาแล้วอะมันสู่ยุคขั้นตอนแห่งความสูญสลายแล้วอะ คือไม่มีทางที่จะรักษาแล้วก็หาทางแก้ไอ้นี้ได้จนทำให้เหมือนกับว่าแค่ไม่ทำให้คนมันตายเพิ่มอะพยายามรักษาชีวิตคนเอาไว้ก็เลยให้ทุกคนแม่งแบบล็อกดาวน์อยู่กับบ้านใครออกมาเนี่ยคือแม่งยิงทิ้งเลยก็เลยกลายว่าจริงๆแล้วตัวไวรัสอะแม่งไม่ได้ดูน่ากลัวเท่ากับคนกันเองนี่แหละ
ด้วยความที่เราดูจากชื่อหนังแหละแบบโควิด23แล้วเราก็จะรู้สึก bias นิดนึงว่าไอ้หนังอะไรที่มันทำแบบร่วมสมัยมากๆหรือว่าอะไรที่มันเท่าทันต่อเหตุการณ์มากๆเราจะรู้สึกว่า เวลา production มันน่าจะน้อยอะเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบหนังแบบเกรดแบบไม่ใช่เกรดที่โอเคอะไรเงี้ยแต่พอไปดูกลายเป็นว่าเออสนุกว่ะ
อืม
สนุกกว่าที่คิดแล้วก็เป็นอย่างที่โอมบอกว่าดูแล้วมันอินจริงๆนะเพราะที่เสียงไอแล้วแบบหลอนแดกแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องเสียงไออะมันกลายเป็นหลายๆเรื่องที่แบบ พอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหี้ย ในอนาคตกูจะเจอแบบนี้ปะวะแล้วอีกอย่างที่เราชอบก็คือ sound ของหนังอะ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยฉากเนี้ยมันตื่นเต้นอะฉากนี้แม่งแบบโคตรลุ้นเลยคือมันจะมีหนังอยู่ไม่กี่เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกใจเต้นรัวๆได้คือเป็นฉากที่เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขมาที่บ้านนางเอกแล้วก็แบบ
อืมอืม อืม มาทำอะไรนะ
แล้วมันก็อยู่หน้ากล้องเหมือนแล้วคือนางเอกก็จะมองผ่านจอมันก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาแบบเนี้ย
ด้อมๆมองๆอืม
คือมันก็จะเป็นแบบแนวนั้นว่าแบบมันเป็นฉากระทึกอะซึ่งเราชอบ
อืม พอโลกมันติดเชื้อไวรัสกันขนาดนี้แล้วมันก็มีการแบ่งชนชั้นอยู่เหมือนเดิมนะ คือกลายเป็นว่ามันมีโซนของคนที่ ยังไม่ติด ซึ่งแม่งก็ต้องล็อกดาวน์อยู่ในบ้านแล้วก็บ้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ส่วนคนที่ติดไปแล้วเนี่ยแม่งก็จะให้ไปกักตัวของทางที่รัฐบาลเตรียมไว้ให้ซึ่งแม่ง เหมือนกับนรกอ่ะในนั้นแม่งชุมชนแออัดยัดเยียดกันยิ่งกว่าสลัมอีกอ่ะแม่งรู้สึกว่าเป็นที่ที่โหดมากจนในหนังแม่งพูดเลยว่าถ้ากูไปที่นั่นคือเหมือนกูไปตายอ่ะคือทุกตัวละครในหนังเนี่ยมันโดนต้องอยู่ในบ้านเท่านั้นโดนกักขังไม่มีอิสระเลยอ่ะแต่คนที่จะออกมาข้างนอกได้เนี่ยคือมันจะต้องเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันเท่านั้นซึ่งในหนังเนี่ยมันจะมีคนที่เป็นมีภูมิคุ้มกันด้วยซึ่งคนเหล่านี้มันถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆแล้วก็คือไปไหนก็ได้เลยนะมีสิทธิพิเศษแล้วตรงที่ข้อมือเนี่ยมันจะมีกำไลแต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่หนังมันพูดว่า
เหมือนสลัม
คนที่มีภูมิเนี่ยก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่โชคดีขนาดนั้นนะเพราะมันเป็นคนที่น่าเศร้าเหมือนกันเพราะว่าไม่สามารถอยู่กับใครได้เลยก็เพราะมึงปลอดโรคมึงก็เลยออกไปข้างนอกได้แต่พอมึงไปข้างนอกเนี่ยไวรัสมึงก็จะมาติดตามเสื้อตามผมตามตัวมึงการว่าถ้ามึงไปเจอใครเนี่ยไอคนนั้นน่ะมันก็จะต้องติดด้วย มันเลยกลายเป็นว่าแม่งเป็นโลกแห่งความเหงา แห่งความต้องแบบ social distance อย่างแท้จริงเลยอะ มันไม่ใช่ว่า คนเราเนี่ยอย่างตัวพระเอกเนี่ยมันมีอิสระก็จริงนะ แต่มันกลับปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ได้เลยอ่ะมันก็เป็นชีวิตที่ไม่มีความสุขเหมือนกันนะ อย่างมนุษย์มันก็เป็นสัตว์สังคมที่ต้องการจะ พูดคุยกับคนอื่นไปจับมือไปกอดไปสัมผัสอ่ะ โอ้คือโอเคมันอาจจะแบบ มือถือคุยกันวัดงี้อะไรแต่ผมรู้สึกมันก็ไม่ใช่การใช้ชีวิตนะก็รู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่หนังมันสร้างมาแล้วมันน่ากลัวมากๆเลยนะว่าถ้ามันเป็นกับเราจริงๆเนี่ยแม่ง ผมว่าคนแม่งคงจะเป็นโรคซึมเศร้ากันทั้งประเทศอ่ะคือมันไม่ใช่โรคที่มันจะอยู่กับตัวเท่านั้นนะแต่มันเล่นกับจิตใจของคนได้ไง
คือมันก็จะมีหลายๆฉากที่เรารู้สึกว่า ตัวละครแต่ละตัวมันระแวงกันอยู่อะ
อืม
คือไม่ใช่ระแวงว่ารังเกียจนะ มันอาจจะเป็นว่าเฮ้ยฉันน่ะกลัวฉันน่ะเอาเชื้อไปติดเธอเพราะฉันมีภูมิ
อืมอืม
จริงๆเราก็มีความรู้สึกร่วมกับตรงนั้นนะเราไม่รู้เนาะเราอาจจะแบบไปติดมาหรืออะไรแล้วแบบเวลาเราเจอพ่อเจอแม่เจออะไรเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราต้องอยู่ห่างเขาคือมันกลายเป็นโรคแบบโรคบ้าอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้รู้สึกว่ามันห่างเหินกันน่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าโควิดมันเหมือนพัฒนามากขึ้น มันแค่เหมือนกับว่าแค่คุณออกไปข้างนอกเนี่ยคุณก็มีความเสี่ยงแล้วนะคนที่ออกไปข้างนอกได้เนี่ยมันต้องเป็นคนจากรัฐบาลที่ใส่ชุดกันเชื้อโรคเท่านั้นนะชุดขาวชุดเหลืองคลุมทั้งตัว
เหมือนชุด PPE
ซึ่งไม่มีนะคนที่มาแบบใส่ชุดเสื้อยืดแล้วก็ ขับรถขับมอเตอร์ไซค์ไม่มีนะกลายเป็นว่าท้องถนนเนี่ยคือโล่งมากบนถนนไม่มีคนเดินไม่มีรถเลยซึ่งตัวหนังเองเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะว่าทำยังไงให้กำไรนี้
อืม
มาถึงพระเอกเนี่ย แม่งก็มีอยู่แล้วซึ่งมันเหมือนกับว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันน่ะมันน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆจนมันมีซีนนึงมีคนพูดขึ้นมาว่า
มีแล้ว
รู้ไหมการที่แกเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าแกเนี่ยเทียบได้กับเป็นพระเจ้าเลยนะแกเนี่ยสามารถ ไปบ้านใครแล้วก็ไปยึดบ้านหลังนั้นได้เลยมึงอยากได้รถคันไหนมึงก็ขึ้นไปขับได้เลย ซึ่งไอ้คำพูดแบบเนี้ยซึ่งมันชัดเลยว่าแบบคนที่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยแม่งน้อยสัสๆเลยอะคือถึงเราจะรอดชีวิตได้แต่ถ้าเราใช้ชีวิตได้ไม่เหมือนเดิมไม่สามารถปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้มันก็ไม่รู้จะ มีชีวิตให้มีความสุขได้ยังไงเหมือนกันนะแล้วซึ่งทั้งเรื่องเนี่ย ตัวพระเอกเนี่ยมันก็อยากจะอยู่กับนางเอกนะแต่คืออย่างที่บอกว่าพอคนมันไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะกูเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันก็มีความระแวงกันไงแล้วยิ่งพระเอกเนี่ยมันทำงานส่งของด้วยแม่งออกไปข้างนอกทั้งวันเลยไปจับ
<chuckles>
ของไปส่งคนนู้นไปส่งคนนี้ <laughs> อย่างในณปัจจุบันตอนที่เราอยู่ตอนนี้เราก็อ่ะรับของเสร็จฉีดสเปรย์ซึดๆๆแล้วก็แกะใช่ไหมแต่ในหนังเนี่ยมันจะต้องที่หน้าบ้านเนี่ยมันจะมีคล้ายที่ฆ่าเชื้อ UV เราพอใส่กล่องไปตรงนั้นมันก็แบบปิดเข้าไปฆ่าเชื้อ UV เสร็จแล้วค่ะไอ้คนที่อยู่ในบ้านก็ค่อยแบบเอากล่องออกมา คือมันเป็นถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ
อย่างในเรื่องเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีภูมิเหมือนกันแต่ก็กักตัวอยู่บ้านตลอดเพราะว่าลูกสาวแบบ
อืม
ไม่แข็งแรงซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มีภูมิแต่ว่าห่วงคนรอบข้างก็อาจจะกักตัวเองเหมือนกันแต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยเป็นคนที่
อืม อืม
ตัวคนเดียวอะไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปไหนมาไหนได้อะไรอย่างงี้มั้ง
อืม อืมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีตัวละครตัวไหนที่แม่งแบบดีเป็นพระเอกเป็นนางฟ้าเป็นเทวดานะคือทุกคนทุกตัวละครเนี่ยมันจะมีความเทาๆหมด แล้วก็มีความเห็นแก่ตัวซึ่งแม้แต่ตัวพระเอกเองเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาวนะมันก็ออกเทาๆหมดซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบฟีลหนังแบบนี้ที่มันแบบ
เออ
มันไม่ต้องมา วาง character ของตัวไหนให้ดูเป็นตัวพระเอกพระเอกนางเอกนางเอกสเกลหนังที่มันพูดถึงมันพูดถึงแค่คนกลุ่มนึงแบบ 4-5 คนเท่านั้นน่ะแต่เรื่องราวจริงๆในหนังเนี่ยคือแม่งเป็นอะไรที่ มีน้อยมากเลยนะคือตัวเรื่องจริงๆมันสั้นมากๆแต่คือมันจะพยายามพูดถึงคนหลายๆกลุ่มมีกลุ่มที่เป็น พ่อแม่ลูกเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์เป็นกลุ่มพระเอกนางเอกเป็นกลุ่มของพวกสาธารณสุข แล้วซึ่งทุกคนเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวโยงกันอยู่แบบบางๆทุกคู่ทุกกลุ่มอ่ะมันก็จะดำเนินชีวิตไปของมันอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยแล้วทุกกลุ่มเนี่ยมันก็จะเอามารวมกันซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมชอบตรงนี้นะ
อืม
ที่หนังมันก็ไม่ได้พูดถึงแค่ว่าแบบพระเอกอยากจะไปอยู่กับนางเอกจะทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้ซึ่งพอมันไปพูดถึงมิติของคนอื่นๆมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้นำเสนอแค่ไอ้ความรักแต่คนบางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องการเรื่องความรักนะคนบางกลุ่มต้องการแค่อยากมีความหวัง คนบางกลุ่มก็แค่อยากจะมีเพื่อนในการที่จะใช้ชีวิตต่อไปแค่พูดถึง ความเป็นมนุษย์ ของคนหลายๆกลุ่มอ่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันดีนะตรงนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็เดาได้ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะใครที่อยากจะมาดูความแอคชั่นของหนังเรื่องนี้มันจะไม่ได้อ่ะคือพอมันพูดถึงเรื่องว่ามันเป็นโลกดิสโทเปียโลกแห่งความล่มสลายโลกแห่งความหมดความหวังเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่มันน่าจะหวังอยากจะเห็นฉากแอคชั่นคนไล่ฆ่ากันคนแสดงสัญชาตญาณดิบสัญชาตญาณโหดร้ายความป่าเถื่อนซึ่ง
อืม อ่าฮะ อืม
หนังเรื่องนี้มันก็
น้อยมาก
น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยผู้กำกับผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะนำเสนอแบบนั้นออกมา มันแค่อยากจะนำเสนอคนหลายๆกลุ่มหลายๆคนที่มันมีการใช้ชีวิตในแบบของมันมากกว่านะ
รู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยคือจะต้องทำคือเขาถ่ายทำในเวลาที่จำกัดมากแล้วก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ มันก็เผชิญกับโควิดอยู่อะเนาะแล้วอเมริกามันก็หนักมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนว่าเขาอธิบายว่า หนังเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นฉากที่ต่างคนต่างอยู่อะตัวละครไหนอยู่ซีนไหนก็จะแยกอยู่ซีนนั้นๆคือก็เป็นการป้องกันโรคไปด้วยแล้วก็เป็นการถ่ายทำที่
อืม
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีการถ่ายทำเนี่ยทุกคนต้องใส่ N95 อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าหนังมันก็เลยไม่ค่อยเน้นแอคชั่นหรือเปล่าเขาเล่าว่าผู้กำกับเนี่ยในช่วงระหว่างที่เขาแบบดูบทเขียนบทอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมีบางซีนที่เขารู้สึกว่าหุ้ยมันเกินไปปะวะเรื่องเคอร์ฟิวมีเฮลิคอปเตอร์มาแล้วก็กลายเป็นว่าเขาได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บนบ้านเขามาประกาศว่านี่เวลาเคอร์ฟิวนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่ real ๆเนาะมันคือจริงๆอ่ะมันเขาอาจจะคิดก่อนหน้าไปแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตซึ่งจริงๆมันคือแบบอนาคตที่สั้นมากอ่ะ คือมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะแต่ว่าบางอย่างในเรื่องมันก็ มีความแบบเว่อร์ๆนิดนึงเหมือนกันนะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นอะถ้าอย่างเรื่องหลักๆอะก็จะเป็นแบบการที่เอามือถือตัวเองมาสแกนแล้วแบบ ตรวจไม่พบไวรัสอะไรเงี้ยมันก็จะแบบตรวจได้ไงว่า
คือในหนังเนี่ยรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันจะเป็นกระทรวงที่มีอำนาจมากเลยนะแล้วก็จะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเหมือนแบบ ต้องเอามือถือมาสแกนเข้าแอปของมันมั้งทุก 9 โมงซึ่ง
ไทยชนะ
พอมาสแกนเนี่ยแม่งก็แบบว่าปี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  อ่ะคุณไม่เป็นโรคขอให้คุณโชคดีมีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่มึงเป็นโรคเนี่ยแม่งจะแบบปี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 แอดแอดคุณเป็นโรคเดี๋ยวจะส่งทหารไปที่บ้านมึง ซึ่งแบบ เออว่ะคือ <laughs> มันก็รู้สึกว่าแม่งเหมือนประกาศกฎอัยการศึกอะแต่เอาจริงนะไอการที่ทำแบบเนี้ยมันผมรู้สึกว่ามันจะไม่มีวิธีการโกงเลยเหรอวะคือมันมองเหมือนกับว่าทุกคนบนโลกแม่งมีมือถือหมดแล้วอะนะในโลกเราตอนเนี้ยมันก็มีอีกคนอีกตั้งหลายล้านคนที่ไม่มีมือถือใช้หรือเปล่าวะมึงเอามือถือมาสแกนอย่างเงี้ย แล้วมันรู้เลยเหรอวะมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
คือในหนังเนี่ยคือพอมันสแกนแม่งแบบสแกนซูมก็ไปถึงแบบ ฝังเข้าไปลึกถึงเนื้อในเห็นเป็นเหมือนเป็นต่อมเป็นมะเร็งอะไรอยู่ข้างในหัวกระบาลเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยพอมันไม่ได้พูดถึงเรื่องหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้พูดถึงเรื่องวิทยาการการแพทย์มันพูดถึงแต่เรื่องความเป็นมนุษย์การหวาดกลัวมันก็เลยดูตลกนิดนึงแต่โอเคแหละหนังมันอาจจะไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องความเป็นไซเอนส์ขนาดนั้นมันอาจจะพูดถึงเรื่องความเป็นมนุษย์มากกว่าก็เลยช่างมันปัดตกไปไม่เป็นไร
เออ อืม คือถ้าพูดความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยอีข้อมือเหลืองๆเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
ปลอมแปลงได้ง่ายที่สุด
ปลอมง่ายด้วยแล้วคือมึงจะเอานาฬิกาโง่ๆก๊อปปี้มาก็ได้เพราะว่าอย่างในหนังเนี่ยพระเอกแบบเวลาผ่านพวกรถทหารอ่ะ
อืม
มันก็เฮ้ย
กูมี
ฉันมีนี่นะเหลืองๆอ้าวไปไปไปคือทหารแบบโอ้โหเป็น10คนถือปืนอยู่เนี่ยแต่อ๋อพอกูโชว์นาฬิกาเหลืองแล้วกูผ่านได้อะไรอย่างงี้ที่ไม่ค่อยน่าเชื่อแหละแต่เราก็ดูแบบไม่ได้จับผิดอ่ะก็เออปล่อยผ่านไปดูแบบเอาสนุกมากกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม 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 อืมนี่ไม่จับผิด
ไม่จับผิดก็นี่แต่ว่ามาพูดตอนหลังไงว่าถ้า
อืม อ๋อ
ให้ดูแล้วแบบเออเราไม่เชื่ออะไรบ้างก็มีแต่ว่าบางอย่างที่แบบเออดูแล้วแม่งก็น่าจะมีความเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้ก็ไอ้เครื่องตู้รับ
อืมก็ใช่
จดหมายพัสดุที่แบบฆ่าเชื้อ UV อะไรเงี้ยมันก็
อืมก็เริ่มมีแล้ว
เออมันก็มีแล้วแล้วมันก็อาจจะเป็นแบบ
แต่แค่อ่านอืมอืม
มันก็อาจจะเป็นแบบ new norm ในสักวันหนึ่งก็ได้ที่เออทุกคนต้องฆ่าเชื้อแบบนั้นนะอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วพอพูดถึงเรื่องไอ้ประเด็นไอ้สายรัดข้อมือสีเหลืองเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องการ โกงกินพูดถึงเรื่องการคอร์รัปชันในองค์กรเนี่ยนะซึ่งผมรู้สึกผมก็ชอบประเด็นนี้นะ
ใช่ใช่
มันกลายว่าต่อให้โลกที่มันสิ้นหวังเนี่ยมันก็ยังจะมีคนที่หากินบนความคดโกงอยู่อ่ะก็เลย มันก็โอเคนะแต่ก็ยังคิดอยู่ว่า โลกมึงพังขนาดเนี้ยมึงจะเอาเงินเอาไอ้สิ่งเหล่านี้ไปทำอะไรวะในเมื่อมึงมีเงินแต่มึงก็ใช้ชีวิตไม่ได้อ่ะ
อื
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีซีนไหนที่รู้สึกว่า
ม
อ่ะอย่างไอ้พวกตัวร้ายเนี่ย แม่งเอาอยากได้เงินเยอะๆคดโกงเงินเพื่อจะเอาเงินไปเยอะๆแต่คือมึงเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
มึงก็อยู่ที่เดิม
มึงก็อยู่ได้แต่ที่บ้านมึงก็ออกไปไหนไม่ได้แล้ว มันก็มีคนพูดเองว่าคนที่มันมีภูมิเนี่ยคือมึงอยากจะไปบ้านใครอยากจะไปเอารถใครก็เอาได้เลย ซึ่งมันเลยรู้สึกว่า บริบทที่สิ่งของมันไม่จำเป็นสำหรับมึงแล้วอะสิ่งที่ต้องการคือปฏิสัมพันธ์กับคนมากกว่าเนี่ยก็เลยไม่เข้าใจว่าแล้วมึงจะเอาเงินไปทำไมเยอะแยะ
อ่า
ก็ประมาณนั้นนะครับผม
เออ
และหลังจากนี้ผมก็จะให้คะแนนพร้อมกันกับฝ้ายเลยนะครับ5 4 3 2 7.5
7.5 เอ้า นานๆจะเท่ากันที
<laughs> นึกว่าเธอจะให้เยอะกว่านี้เห็นเธอชอบไง
จริงๆก็ลังเลแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ค่อยเชื่อมันคือจุดใหญ่ของหนังไง
อืม อืม
เช่นอุปกรณ์หรือว่า สัญลักษณ์แสดงความเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคหรือความมีภูมิอะไรเงี้ยมันดูไม่ค่อยน่าเชื่อ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องหลักๆเลยคือเรารู้สึกว่า เรื่องความรักอ่ะมันจะเน้นนะแต่เรารู้สึกว่า
อืม มันหนังรักเลยแหละ
มันจะมีฉากหนึ่งอะ ที่เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเขาไม่เคยเจอกันตัวต่อตัวเลย ไม่เคยสัมผัสกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันจะรักกันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะคือเป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่คนอื่นดูแล้วอาจจะแบบมันเป็นไปได้อะไรอย่างงี้ก็ได้คือมันกลายเป็นว่ามันมีฉากหนึ่งที่แบบจับมือกันอะแล้วรู้สึกว่าฉากนั้นน่ะเหมือนหนังจะนำเสนอว่าเป็นการสัมผัสมือครั้งแรก
อืม อืม อืม
เลยไม่ค่อยเชื่อแค่นั้นแหละอืม
แต่ถ้าเราทิ้งประเด็นเหล่านั้นแล้วไปมองว่าการสัมผัสกันเนี่ย ของพระเอกกับนางเอกเนี่ย มันอาจจะดูยิ่งใหญ่มากเลยก็ได้นะ
ถูก
คล้ายๆกับหนังเรื่องนึงที่มันเหมือนกับตัวนางเอกเนี่ยมันติดอยู่ใน ยานอวกาศแล้วก็ไปไหนไม่ได้ติดอยู่ในวงโคจรของอวกาศจนสุดท้ายเนี่ยมันได้มาเหยียบบนโลกอีกครั้งเนี่ยซึ่งซีนเนี่ย แม่งทำให้ดูยิ่งใหญ่มากนะกับการที่แค่คนมันเดินอยู่บนพื้นทรายอ่ะอันนั้นเรื่อง Gravity ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เหมือนอยากจะทำ
ใช่
feel ประมาณนั้นนะกับการที่คนแม่งได้สัมผัสกันอ่ะ
แต่คือถ้าไปดูแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะเราว่าโอเคสนุก มันมีเรื่องราวมันมีอะไรให้เราลุ้นตามอะแล้วก็เราว่าการถ่ายทำเขาดีโอเค
อืม
เพลง sound การถ่ายทำตัวละครตัวละครพระเอกหล่อนางเอกสวยคือโอเคอะ
และสำหรับผมนะครับผมก็รู้สึกมันก็เป็นหนังที่สนุกนะเพราะมัน relate กับคนดูได้ง่าย แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนนะผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าไม่ถูกใจคนส่วนใหญ่ IMDb เองหรือว่า Rotten Tomato เนี่ยก็ให้คะแนนน้อยนะแต่ส่วนตัวผมนี่รู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดเอาไว้อะ
อืม
เพราะส่วนตัวผมเองอะผมชอบหนังที่มันพูดถึงกลุ่มคนหลายๆกลุ่ม ความเป็นมนุษย์ การใฝ่หาความหวังหรือว่าธาตุแท้ของมนุษย์ซึ่งผมชอบไอ้มวลเหล่านี้แล้วก็เรื่องของโลกดิสโทเปียนะ มันเลย ถูกจริตผมประมาณหนึ่งเหมือนกัน และทุกท่านที่ฟังรีวิวหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกอยากจะไปดูกันบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วถ้าชอบคลิปนี้และอยากจะสนับสนุนเรานะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกและเข้าไปเลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลยนะฮะไปเลี้ยงน้องปลาให้โตกันเถอะครับแล้วก็เวลาคอมเมนต์เนี่ยจะมีน้องปลาโผล่ท้ายชื่อด้วยนะครับและถ้าเพื่อนชอบฟังรีวิวหนังชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนครับและเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ที่เลยนะฮะ ส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
The one person left in my life that matters to me.
I can't help you. What you're talking about is illegal.